อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นคลิปสำหรับการจัดอันดับนั่นเองนะเพื่อนซึ่ง Creature ที่เราจะมาทำการจัดอันดับกันในวันนี้นั้นเพื่อนก็จะเป็น ห้า อันดับนะ Creature ที่มีความอึดที่สุดในเกมหรือว่ามีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยเยอะที่สุดในเกมนั่นเองนะฮะแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะฮะส่วนใครที่กำลังมองหา Creature สายพันธุ์ต่างๆนะรวมถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมแล้วก็โทเค็นต่างๆเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop เองได้นะเพื่อนก็จะมี creature สายพันธุ์ต่างๆรวมถึงเห็ดแล้วก็โทเค็นในเกมเนี่ยนะฮะให้เพื่อนเลือกซื้อมากมายเลยนะเพื่อนยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะฮะโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะเราไปรับชม ห้า อันดับ creature ที่มีความอึดหรือว่าค่า เอช พี เยอะที่สุดในเกมกันเลยดีกว่าฮะอ่ะสำหรับในวันนี้นั้นเพื่อนเราก็จะมาจัดอันดับนะห้า creature นะที่มีความอึดหรือว่าความถึกทนเนี่ยมากที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนโดย creature ที่ผมจะมาทำการจัดอันดับในวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะห้าสายพันธุ์หรือว่าห้าสปีชีส์ที่มีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยเยอะที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งห้าอันดับนี้เนี่ยนะฮะมี creature ตัวไหนแล้วก็เป็นสปีชีส์ไหนกันบ้างนั่นเองนะเพื่อนสำหรับอันดับที่ห้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเจ้า Opralegion นั่นเองนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันดับที่ห้าเนี่ยนะฮะก็จะมี creature เนี่ยสองตัวนั่นเองนะเพื่อนซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะมีค่า เอช พี หรือว่าค่า Health เนี่ยที่เท่ากันเลยนั่นเองนะตัวแรกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเจ้า Opralegion นั่นเองนะสำหรับเจ้า Opralegion เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่เปิดขายใน Dev Creature Store นั่นเองนะโดยเจ้า Opralegion เนี่ยนะฮะก็เป็น creature นะประเภท Omnivore หรือว่าประเภทที่สามารถกินได้ทั้งพืชและเนื้อเลยนะฮะโดยเจ้า Opralegion เนี่ยนะฮะเป็น creature tier ห้าแล้วก็มีค่าความอึดหรือว่าเลือดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ หมื่น แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ในการ regen ด้วยนั่นเองนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเจ้า Novus Warden นั่นเองนะสำหรับเจ้า Novus Warden เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่เข้ามาในกิจกรรม แอล เอส เอส Event นั่นเองนะโดยเจ้า Novus Warden เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่เราเนี่ยต้องทำการ donate หรือว่าบริจาคเห็ดเนี่ยจำนวน สามหมื่นห้าพัน เห็ดนั่นเองนะเพื่อที่จะได้รับเจ้า Novus Warden นะแล้วก็ต้องทำภารกิจใน แอล เอส เอส Event ด้วยนั่นเองนะฮะโดยเจ้า Novus Warden เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature ประเภท Omnivore ด้วยเช่นกันนะซึ่งเป็นประเภทที่สามารถทานได้ทั้งเนื้อแล้วก็พืชเลยนะแล้วก็จะเป็น creature tier ห้านั่นเองนะแล้วก็จะมีเลือดเนี่ยหรือว่าค่า health เนี่ยอยู่ที่ หมื่น แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ในการ regen เลือดนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันดับห้านั่นเองนะเพื่อนก็จะเป็น creature สองสายพันธุ์นะฮะอันดับที่สี่นะเพื่อนก็จะเป็นเจ้า Lmakosauruodon นั่นเองนะสำหรับเจ้า Lmako เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่อยู่อันดับที่สี่นั่นเองนะโดยเจ้า Lmako เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่เราเนี่ยสามารถรับได้จากตู้ Herbivore กาชานั่นเองนะโดยเจ้า Lmako เนี่ยก็สามารถที่จะสุ่มได้ในตู้กาชานี้เลยนะเพื่อนโดยเจ้า Lmako เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะประเภท Herbivore หรือว่าประเภทที่ทานพืชนั่นเองนะฮะโดยเจ้า Lmako เนี่ยนะฮะก็จะมีระดับหรือว่า tier เนี่ยอยู่ที่ tier ห้านั่นเองนะแล้วก็จะมีค่า health หรือว่าค่าความอึดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ หมื่น มื่นสองพัน เลยนะเพื่อนแล้วก็จะมีค่า regen เลือดเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่สี่ของเรานั่นเองนะสำหรับเจ้า Lmakosauruodon นั่นเองนะฮะอันดับที่สามนั้นเพื่อนก็จะเป็นเจ้า Yggdragstyx นั่นเองนะสำหรับเจ้า Yggdragstyx เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่อยู่ในกิจกรรม แอล เอส เอส Event เช่นเดียวกับเจ้า Novus Warden นั่นเองนะสำหรับเจ้า วาย จี จี เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะได้รับเจ้า วาย จี จี เนี่ยในกิจกรรม แอล เอส เอส นั่นเองนะโดยเราเนี่ยต้องทำการบริจาคเห็ดนั่นเองนะจำนวน สองพันห้าร้อย เห็ดแล้วก็ทำภารกิจตามที่ทางเกมเนี่ยระบุไว้นั่นเองนะเราก็จะได้เจ้า Yggdragstyx นั่นเองนะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถที่จะรับเจ้า วาย จี จี ได้แล้วนั้นเพื่อเนื่องจากกิจกรรม แอล เอส เอส เนี่ยนะฮะได้จบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนั่นเองนะก็ต้องลุ้นกันว่าในปีนี้เนี่ยนะฮะจะมีกิจกรรมนี้กลับมาอีกหรือเปล่านะโดยเจ้า วาย จี จี เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature ประเภท omnivore หรือว่าประเภทที่ทานได้ทั้งพืชและเนื้อเลยนั่นเองนะโดยเจ้า วาย จี จี เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature ระดับหรือว่า tier ห้านั่นเองนะแล้วก็จะมีค่า เอช พี หรือว่าค่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเองนะแล้วก็จะมี สี่เปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะฮะและนี่ก็เป็น creature อันดับสามที่มีความอึดมากที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนก็คือเจ้า Yggdragstyx นั่นเองนะฮะอันดับที่สองนะเพื่อนก็จะเป็นเจ้า Kavouradis นั่นเองนะสำหรับเจ้า Kavouradis เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะที่สามารถรับได้ในตู้ Limited Gacha นั่นเองนะฮะโดยตู้ Limited Gacha เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการวน creature นะเข้าไปในตู้วนไปเรื่อยๆนั่นเองนะเพื่อนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็คือตู้ของเจ้า Furniflex กับตู้ของ Pterolitus นั่นเองนะสำหรับเจ้า Kavouradis เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature ที่อยู่ในตู้ Limited Gacha นั่นเองนะเพื่อนซึ่งเจ้า Kavouradis เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature ระดับหรือว่า tier ห้านั่นเองนะแล้วก็จะเป็น creature สาย omnivore ซึ่งสามารถทานได้ทั้งพืชและเนื้อเลยนะเพื่อนโดยเจ้า Kavouradis เนี่ยนะฮะก็จะมีค่า เอช พี หรือว่าค่าความอึดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ด้วยกันนั้นเพื่อนแล้วก็จะมีค่า regen เลือดเนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่สองของ creature ที่มีความอึดมากที่สุดในเกมนั่นเองนะก็คือเจ้า Kavouradis นั่นเองนะฮะอันดับที่หนึ่งนะเพื่อนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น creature นะที่เรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีความอึดมากที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะซึ่งเจ้า creature อันดับที่หนึ่งที่มีความอึดมากที่สุดในเกมเนี่ยนะฮะก็คือเจ้า Boreal Warden นั่นเองนะสำหรับเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะก็เป็น creature นะที่เราเนี่ยนะฮะสามารถรับได้จากกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะซึ่งเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะก็เป็น creature นะที่จะวนกลับมาทุกๆกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะเพื่อนโดยล่าสุดเนี่ยนะฮะที่ทางเกมนำเจ้า Boreal ที่ทางเกมนำเจ้า Boreal Warden กลับมาเนี่ยนะฮะเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน gift นั่นเองนะในการที่เราเนี่ยนะฮะจะทำการแลกเจ้า Boreal Warden แบบสปีชีส์นั่นเองนะโดยเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะก็จะเป็น creature นะประเภท Herbivore นั่นเองนะหรือว่าประเภททานพืชนั่นเองนะโดยเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะก็เป็น creature tier ห้าหรือว่าระดับห้านั่นเองนะแล้วก็จะมีค่า เอช พี หรือว่าค่าความอึดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วยกันนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็จะมี แปดเปอร์เซ็นต์ ในการ regen เลือดนั่นเองนะก็ถือได้ว่าเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะเป็น creature นะที่มีค่า เอช พี หรือว่าค่า Health เนี่ยนะฮะเยอะที่สุดในเกมเลยนะเพื่อนมีมากสุดเนี่ยถึง หนึ่งหมื่น มื่นห้าพัน ด้วยกันนะเพื่อนโดยเหตุผลที่เจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะต้องมีค่า เอช พี ที่เยอะขนาด หมื่นห้าพัน เนี่ยเนี่ยเพราะว่าเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะเป็น creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็มี ability Warden Rush นั่นเองนะซึ่งเป็น ability ที่ต้องพึ่งพาเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะโดย ability นี้เนี่ยหากเรามีเลือดที่ยิ่งเยอะเนี่ยนะฮะ ability นี้เนี่ยก็จะยิ่งเก่งขึ้นนั่นเองนะเพื่อนอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้า Boreal Warden เนี่ยนะฮะถึงมีเลือดหรือว่าค่า health เนี่ยนะที่เยอะกว่า creature ตัวอื่นนั่นเองนะเพื่อนอ่ะก็จบไปแล้วนะเพื่อนสำหรับ ห้า อันดับนะ creature ที่มีความอึดหรือว่ามีค่า เอช พี มากที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเพื่อนหวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกเล่น creature เนี่ยนะฮะได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆหรือว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยนะฮะน่าจะชอบ creature ที่มีความอึดหรือว่าความถึกทนเนี่ยนะฮะเพราะว่า creature ประเภทนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะตายยากสักนิดหนึ่งนั่นเองนะเพื่อนแต่ว่ากลับกันนั้นเพื่อนส่วนใหญ่ creature ที่มีค่า เอช พี หรือว่าค่าเลือดเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น creature นะประเภท herbivore หรือว่าประเภทกินพืชแล้วก็ประเภท omnivore นั่นเองนะเพราะว่าประเภทนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะต้องใช้เลือดเยอะในการป้องกันตัวเองนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ creature ที่มีค่า เอช พี ค่อนข้างเยอะเนี่ยสังเกตได้ว่า creature ที่มีค่า เอช พี ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะจะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะทำให้การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยนะฮะอาจจะช้าไปบ้างกว่า creature ที่มีค่า เอช พี น้อยๆหรือว่ามีน้ำหนักตัวน้อยๆนั่นเองนะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของ creature ที่มีค่า เอช พี จำนวนมากๆหรือว่า creature ที่มีความอึดนั่นเองนะเพื่อนยังไงก็สามารถที่จะไปเลือกเล่นกันได้นะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนสวัสดีครับ